ก็วันก่อนพี่ป๊อปอัดวิดีโอสอนโจทย์ข้อนี้นะครับสำหรับเด็กๆที่เป็นเด็กประถม ก็ สิบสี่ คูณด้วย เก้าสิบเก้า เด็กๆ ปรากฏว่า ถ้าน้องตั้งคูณ น้องลองสังเกตสิ กว่าหนูจะแบบ สิบสี่ คูณด้วย เก้าสิบเก้า โอ้โห ก็ได้นะ สี่ เก้า สามสิบหก ใส่ หก ทด สาม เก้า หนึ่ง เก้า ทดด้วย สาม เป็น สิบสอง ใช่ไหมครับ ตรงนี้ใส่ ศูนย์ แล้วก็ สิบสี่ คูณด้วย เก้า ก็ หนึ่ง สอง หก ครับ ก็เป็น หก สอง บวกด้วย หก เป็น แปด ตัวนี้ หนึ่ง บวกด้วย สอง เป็น สาม แล้วก็ หนึ่ง ครับ ได้ หนึ่ง สาม แปด หก แต่ว่าพี่บอกว่าชี้ประเด็นให้เด็กๆในวิดีโอฟังว่า เฮ้ย มันจะง่ายกว่าไหมถ้าน้องคิดแบบนี้ แทนที่จะเป็น สิบสี่ คูณด้วย เก้าสิบเก้า พี่บอก สิบสี่ คูณด้วย หนึ่งร้อย คือ สิบสี่ อ่ะ มากกว่าเดิมไป หนึ่ง ตัว เก้าสิบเก้า คือเหมือนประมาณ สิบสี่ เก้าสิบเก้า ตัว แล้วพอคูณด้วย หนึ่งร้อย คือประมาณว่า หนึ่งร้อย ตัว แล้วมันเกินไป หนึ่ง พี่ป๊อปลบออกด้วย สิบสี่ พี่ป๊อปลบออกด้วย สิบสี่ น้องคิดตาม มี สิบสี่ ทั้งหมด หนึ่งร้อย ตัว หักไป หนึ่ง ตัว ก็จะเหลือ เก้าสิบเก้า ตัว ตามที่โจทย์ต้องการ สิบสี่ คูณด้วย หนึ่งร้อย อันนี้ง่าย หนึ่งพันสี่ร้อย พอลบด้วย สิบสี่ มันก็เลยเหลือ หนึ่งสามแปดหก เห็นปะ แค่มุมมองเปลี่ยนนิดเดียว ง่ายกว่ากันเยอะ โอเคปะ เด็กๆประถมฝึกนะครับ พี่ป๊อปแนะนำว่าถ้าหนูฝึกเรื่องพวกเนี้ยตั้งแต่เด็กๆ ทักษะหรือว่า skill ของพวกหนูจะดีขึ้น เนาะ เราอ่ะต้อง up skill ในเรื่องของการคำนวณให้ดี เพราะว่าต่อไปมันจะได้ง่ายขึ้น เวลาคำนวณหนูจะไม่เป็นสองรองใคร โอเคนะครับ